นิก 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 เฮ้ย นิก นิก นิก
อืมอะไรแคทแนปฉันตื่นตั้งนานแล้วนะเนี่ย
นิก ขนมที่นายซื้อมาเมื่อสามวันก่อนอยู่ไหนเหรอ
ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละในตู้เย็นน่ะ
คือฉันขอกินอีกได้ไหมอะ
หืมอีกแล้วเหรอฉันยังไม่ได้กินเลยนะแคทแนป
เอาน่านายฉันขอกินได้ไหม ฉันอยากกินขนมนี่ตอนเนี้ยฉันอยากกินขอได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆแคทแนปฉันให้กินก็ได้เลิกเกาะเตียงฉันสักทีมันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
ขอบใจแต่นี่มันบ้านฉันนะ
ให้ตายสิขี้เซาแถมยังกินเก่งอีกต่างหากแคทแนปเนี่ย
เฮ้ยนิก
หืมมีอะไรแคทแนป
ไม่เห็นมีขนมเลย
ฮะโกหกหน้าแคทแนปหมดแล้วเหรอโอ๊ยติด ไหนแคทแนปโอ้โหเกลี้ยงตับฉันยังไม่ได้กินเลยนะแคทแนปนี่นายกินหมดแล้วเหรอ
เออคือ พอดีด็อกเดย์มาเที่ยวที่นี่ก็เลยแบ่งขนมให้เขาไปด้วยอ่ะ
จะแบ่งฉันก็ไม่ว่าหรอกนะแคทแนปแต่ฉันยังไม่ได้กินเลยสักชิ้นเนี่ย
เอาน่าเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้นี่เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ก็ได้
นายจะจ่ายเงินใช่ไหม
ไม่อ่ะฉันไม่มีเงิน
เอาเฮ้ยแต่มีนมอยู่นี่นายกินนมไปก่อนแล้วกัน
ไหนอ่ะ
นั่นนายอยู่อยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อโอเค
เจอแน่นี่เนี่ยปิด
อ้าวเฮ้ยนิกนายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยนายเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะนิก
ช่วงนี้อากาศร้อนอยู่ในนั้นไปแล้วกันนะแคทแนป
จะบ้าหรือไงหนาวจะตายเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะนิก
โอ้โทษทีฉันล้อเล่นเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ นายอย่าดิ้นดิฉันเปิดไม่ได้โอเคเปิดให้แล้วพอแล้วประตูเปิดแล้วจะดิ้นไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ยเกือบกลายเป็นแมวแช่แข็งแล้วไหมล่ะ นี่นิกถ้าฉันแข็งตายขึ้นมานายจะรับผิดชอบไหม
ก็ดีนะประหยัดค่าอาหาร
ว่าไงนะ
เปล่าไม่มีอะไรฉันขอโทษหืมไม่สิแคทแนปขนมพวกนี้ฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
เออขอโทษแต่ตอนนี้ฉันหิวอะฉันอยากกินขนมแล้วขนมมันหมดแล้วอะนี่นิกนายไปซื้อมาหน่อยได้ไหมอะฉันขอร้องละ
เอาเงินมาสิเดี๋ยวฉันไปซื้อให้
ฉันมีเงินฉันที่ไหนเรานิกนะนิกเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหม
อืมฉันก็อยากซื้อให้อยู่นะแคทแนปแต่เงินฉันก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยแล้วนายจะวิ่งวนไปถึงไหนเนี่ยฉันลายตาไปหมดแล้วนะเนี่ยแล้วพิกกี้ล่ะไม่อยู่เหรอ
พิกกี้พิกกี้อ๋อพิกกี้เหรอไม่รู้ดิฉันไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วนายไปหาเงินมาซื้อขนมให้ฉันสิ
โอ้โหแคทแนปถามจริงนายจะรักสบายไปถึงไหนเนี่ยนั่นเงินนะแคทแนปไม่ใช่ใบไม้จะมาหากันง่ายๆ
เออเอางั้นก็ได้ไปหานอนใต้ต้นไม้ดีกว่าเริ่มเบื่อแล้ว
ชีวิตนายเนี่ยมันดีนะนอนได้ทั้งวี่ทั้งวันดูฉันสิเนี่ยต้องเรียนปั่นงานทำการบ้านสอบส่งอาจารย์เนี่ย
โอ้ลำบากน่าดูเลยโอเคฉันไปนอนแล้วบาย
โอเคไปสักที จั่วไปเงินของฉันก็เริ่มไม่พอใช้จ่ายแล้วฮะมีวิธีหาเงินง่ายๆไหมเนี่ยอืมหืม เอ๊ะนั่นมันหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนแฮะหรือว่านี่จะเป็น อ่ะใช่จริงๆด้วยนามบัตรจากหนังเรื่อง Shrimp Game ว่าแต่แคทแนปไปเอามาจากไหนเนี่ยเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาทเหรอน่าสนใจแฮะไปเล่นดีกว่าอืมแต่ฉันไม่มีโทรศัพท์นี่นะ อ๋อไปยืมด็อกเดย์ดีกว่า ไม่มีไม่มี นี่ก็ไม่มีตรงนู้นล่ะตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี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 
อืมนิกเอะเอาไว้ๆอะไรของนายเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะนายมีธุระอะไรเหรอเห็นหาอะไรอยู่ทั่วเลย
หืมอ้าวด็อกเดย์อยู่ด้วยเหรอ
โอ้ไม่น่าถาม
คือนายมีโทรศัพท์หรือเปล่าฉันขอยืมหน่อยสิ
จะไม่มีหรอกไปยืมบ้าบ้านู่นบ้าบ้าจะมีก็ได้
ขอบใจนะไปก่อนละ
อะไรของนายเนี่ยนิก
โอ้โอเคมีโทรศัพท์ด้วยขอยืมใช้สักแป๊บนะบ้าบ้า
สวัสดีครับ คุณมีประสงค์จะเล่นเกมกับเราหรือไม่
เล่นครับ
สวัสดีสวีดัสทุกๆคนกันเช่นเคยนะครับผมนิกนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Shrimp Game สำหรับใครที่เคยดูซีรีส์ Squid Game ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าแต่ละเกมเล่นยังไงบ้าง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันเลย เกมแรกที่ผมจะเจอน่าจะเป็นเกม A E I O U หยุดนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นมี สี่สิบห้า คนนะครับ แต่ว่าหมายเลขปาไปหลักร้อยแล้ว มาแล้ว
ขอต้อนรับผู้เล่นทุกคนเข้าสู่เกมของเรา เราจะจัดการแข่งขันเป็นเวลา หก วัน หก คืน โดยจะมีการเล่น หก เกมให้ทุกคนได้เล่นกัน หากผู้เล่นท่านใดตกรอบในเกมนั้นๆ ก็จะถูกกำจัด เกมที่หนึ่งก็คือเกม Green Light Red Light ผู้เล่นทุกคนจะสามารถเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อตอนที่ตุ๊กตาหันหลัง และร้อง Green Light หากผู้เล่นท่านใดเคลื่อนที่เมื่อตุ๊กตาหันหน้ามาและพูดว่า Red Light ผู้นั้นจะถูกกำจัดขอย้ำอีกครั้ง ผู้เล่นจะสามารถเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อตุ๊กตาหันหลังและพูดว่า Green Light ขอให้ผู้เล่นทุกคนยืนอยู่บริเวณหลังเส้นขาว
เฮ้ยไฟเขียว มันมีคนเป็นไอ้นี่ด้วยไอ้คนยิง ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว นานนะนานนะนานนะ โอ้โหมันยิงแล้ว มันผลักด้วย โอเคผมรอด โอ้โหดูเงิน เพิ่มมากระต้อยนึง มาแล้วเกมที่สอง
เกมที่สองก็คือ เกมแกะน้ำตาล ผู้เล่นจะต้องแกะน้ำตาลออกมาให้เป็นรูปทรงที่คุณได้
ดือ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 ปึ๊บ โอเค ง่ายอยู่รูปนี้ง่ายอยู่ ง่ายนะง่ายนะ โอ้ลาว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 เฮ้ยตกใจ ผมรอดใช่ไหม โอเค ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย เหลือสามคน อ๋อเหลือสอง เดี๋ยว มันยิงมั่วหรือมันมันแกะพลาดวะ ให้สู้กันเองเหรอ
ขอให้ผู้เล่นทุกคนอยู่ในความสงบ เราจะทำการเริ่มเกมที่สามแล้ว เกมที่สามก็คือ เกมหกคนหกขา เพราะขาไม่ได้ติดกัน ทุกคนที่อยู่ในสนามจะต้องแข่งกันเอง โดยจะมีเกมให้เล่นดังนี้ หนึ่ง ตักจี สอง หินลอยฟ้า สาม หมากเก็บ สี่ ลูกข่าง และห้า ดอกเชกี ผู้ใดที่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ
ผมต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อเล่นของใครของมันใช่ไหม เออ ถือว่าไม่ยากทุกคนถือว่าไม่ยาก เอาต่อไป นะต้องเล่นหมากเก็บ ได้อยู่ได้อยู่ อืม มาดอทเชกี เอายังลูกข่าง มายังไง ง่ายนะง่ายนะ อันนี้คืออะไรดอทเชกีใช่ไหม อ่ะ โอ้ โอ้มันยิงด้วยมันยิงละมันยิงละ ไปแล้ว โอเค เพื่อน โอเคเพื่อนยังเล่นลูกข่างอยู่ มาแล้วเพื่อนโอ้โห ดีนายนายศูนย์แปดเจ็ด รอดเยอะอยู่นะคนดู แต่ก็ตายเยอะมากเช่นกัน จากตอนแรกประมาณโอ้สี่สิบห้าคนได้ ถ้าฉันได้เงินมาเดี๋ยวจะซื้อแมวเลียให้นะแคทแนป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้มือปืนนี่มันตายยากจังวะเสียวมันยิงว่ะ อ่า ผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย หนึ่งคน อ๋อตรงห้องเปิด อีอีอีเฮ้ยออกไป ออกไป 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 ออกไปเองก็ได้ ออกไป ออกไปจะโอ้โหออกไป มันมาละ เอาอะ อีกสักตานะทุกคน เมื่อกี้ไม่รู้จริงๆว่ามันเข้าได้เฉพาะประตูที่เปิด อืมโอ้โหตุ๊กตามอมแมมมาก นิ่งไว้ใช่ไหม โอ้ โอ้หวุดหวิด โอเคผมรอด อาบน้ำบ้างไหมเนี่ยหนู หืมมอมแมมเชียว มา แกะน้ำตาล ตึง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 ปืบปืบปืบโอ้โห ชีวิต งานหยาบแล้วทุกคน โอ้ยได้รูปอะไรได้รูปรูปเลียวได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยลาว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 โอ้โห ไม่นะ โอ้ยลาวน่ากลัวเหลือเกินไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
นี่ก็ยิงจังเลย
catnap ถ้าฉันไม่ได้กลับไปฝากดูแล dogday ทีนะ โอ้ยตกใจนึกว่าแตก โอ้โหตังค์เพิ่มมากระป๋อยหนึ่ง มา เกม หกขา โอ้ย โอ้โห อ่าเรียบร้อย โอเค อืมเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยอย่างง่ายดาย สวัสดีเพื่อนเรามาแล้ว อะ ยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย อันนี้แหละมันทำให้ผมตาย นิ้วจ่อไว้ที่ตัว E เลยตอนนี้ เฮ้ย หนึ่งคนเข้าปิด เล่นหลายยกด้วย เฮ้ย สองคน เฮ้ย นายเข้ามา โอเคเรารอดแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอ นายเจ็ดสามมาอยู่ด้วยกันไว้ เผื่อได้สองคนอีก เฮ้ย หนึ่งคน ขอโทษนะนายเจ็ดสาม แต่มันหนึ่งคน มันจะมีคนรอดอยู่นะ โอเค ดูซิว่าเหลือกี่ โอ้โหตายกันไปครึ่งนึงเลย โอ้โห ใครมีตายเกิดอะไปที เราไม่มี เฮ้ย อ้าว โอ้ <laughs> ลืมกดกระโดด
เออนิกนายไม่น่าจากเราไปเลย ไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวด็อกเดย์เพื่อนๆ ฉันจะเป็นคนดูแลเอง เงินในบัญชีนายฉันก็จะใช้ให้หมดไม่ให้เหลือเลยสักบาทเอง
เดี๋ยวว่ายังไงนะแคทแนปแล้วนี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
เออเออเออ ว้าผีผีหลอก
ผีเผลออะไรเล่าแคทแนปเออถ้าผีแวมไพร์อ่ะใช่นะแต่ถ้าผีแบบตายแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าแต่นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เออนิกฉันนึกว่านายจะตายไปแล้วซะเอง ฉันได้ข่าวว่านายไปเล่นไอชิมเกมอะไรนั่นน่ะ ฉันเคยเล่นไอเกมนั้นมาก่อน มันน่ากลัวมากเลย ดีจังที่นายปลอดภัย เออ ถ้านายตายไปฉันกับด็อกเดย์ต้องอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย ดีจริงๆที่นายกลับมา ไหนจะค่าน้ำค่าอาหารค่าขนม คงจะไม่มีใครให้ฉันแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่านายหายไป
นี่ฉันมีค่ากับนายแค่เรื่องค่าใช้จ่ายเองเหรอเนี่ยแต่ตอนเนี้ยนายรีบลงไปก่อนได้ไหมหนึ่งมันหนักสองเดี๋ยวด็อกเดย์มาเห็นเข้าแล้วด็อกเดย์งอนนายเนี่ยไม่รู้ด้วยนะตั้งสติก่อนสินี่คือเกม Roblox ฉันตายไปฉันก็เกิดใหม่ได้เสมอนั่นแหละนะต่อให้ฉันจะโดนจ้วงลงไส้ไฟไหม้ไตวายควายขวิดพิษบูขย้ำยำเละติดต่อยซอยล่วงถ่วงน้ำทำแหละแดดเผาเตาแก๊สระเบิดใส่หัวใจวายตายโหงฉันก็เกิดใหม่ได้เสมอนั่นแหละนะ
โอ้โห ยิ่งกว่าคนเหล็ก
ว่าแต่ตอนที่ฉันมานายพูดว่าอะไรนะอะไรบัญชีบัญชีใช้ให้หมดเองอะไรนะ
เอ่อ คือ
โอ้นายพูดนี้ฉันงอนจริงนะเนี่ยไปละ
เฮ้ย ฉันขอโทษ ฉันพูดเล่น
โอเคก็ได้ไปปิดคลิปกันแค่แนป
โอเค
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันไหม
ถ้ารู้สึกชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ารู้สึกใช่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูกันได้เลยครับทุกคน
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ
คลิปจบแล้วครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าทุกคน
ตอนนี้ผมกำลังทำ คิว แอนด์ เอ อยู่ ฝากไปถามคำถามกันด้วยนะครับ รับคำถามถึงวันที่ สามสิบ